สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี สองร้อยเจ็ดสิบเก้า รบกวนสอบถามหน่อยค่ะ เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า แล้วเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรัง จะได้เงินชดเชย สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปีหรือเปล่าคะ แล้วได้ทุกปีไหมคะ ถ้าเอาตามข้อมูลที่ให้มาเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชย แม้แต่วันเดียวครับ คุณต้องทำความเข้าใจเรื่องเงินชดเชยตัวนี้ก่อนว่ามันคือเงินชดเชยอะไร ไม่ใช่เงินค่าป่วยนะครับ ไม่ได้หมายความว่าพอป่วยปุ๊บประกันสังคมต้องจ่ายเงินให้กับทุกคนที่ป่วยเป็นโรคตามที่ประกาศ ไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะครับ แต่เงินชดเชยนี้คือเงินชดเชยการขาดรายได้ครับ ขาดรายได้เนื่องจากเจ็บป่วยครับ คือปัญหาสุขภาพเนี่ยมันเป็นอุปสรรคต่อการทำมาหากิน ต่อการประกอบอาชีพ แน่นอนครับ ประกอบอาชีพไม่ไหวทำงานไม่ไหว ขาดรายได้ ประกันสังคมจ่ายครับ แต่บางคนป่วยเป็นโรคอาจจะเป็นโรคเรื้อรังเนี่ยแหละ รักษาหายยาก หรือต้องใช้เวลาในการรักษาเนี่ยยาวนาน หรืออาจจะเป็นโรคที่ตลอดชีวิตนี้ไม่มีโอกาสรักษาให้หายขาดได้เลย แต่ยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่ ยังสามารถประกอบอาชีพได้อยู่ และบางโรคเนี่ยครับ การหยุดพักอาจจะเป็นโทษมากกว่าการที่ไปทำงานด้วยซ้ำ ดังนั้นครับ การป่วยหรือว่าป่วยเป็นโรคเรื้อรังเฉยๆเนี่ยยังไม่ใช่สิ่งที่จะตัดสินได้ว่าจะได้หรือไม่ได้เงินชดเชยการขาดรายได้นะครับ ต้องดูที่ความรุนแรงของอาการของโรคนั้นด้วย โดยสิ่งที่จะตัดสินครับคือคำสั่งของแพทย์ครับ แพทย์มีคำสั่งให้หยุดพักรักษาตัวหรือไม่ ถ้าแพทย์มีคำสั่งให้หยุดพักรักษาตัว มีสิทธิ์ครับ แต่ถ้าแพทย์ไม่ได้มีคำสั่งให้หยุดพักรักษาตัว แพทย์อาจจะให้มาพบบ้างเป็นครั้งคราวตามที่แพทย์นัด แต่นอกนั้นคุณก็ไปใช้ชีวิตตามปกติได้ อย่างนี้ไม่มีสิทธิ์นะครับ ดังนั้นนะครับ คงได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ คุณต้องไปดูอีกนะครับว่าแพทย์มีคำสั่งให้หยุดพักรักษาตัวหรือไม่ ถ้าแพทย์มีคำสั่งครับและบอกว่า ปีนั้นทั้งปีคุณหยุดไปเลย สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็มีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยถึง สามร้อยหกสิบห้า วันครับ และถ้ายังไม่หายอีกครับ ปีต่อไปก็ยังป่วยอีก และคุณก็ยังเป็นผู้ประกันตนอยู่นะครับ แพทย์มีคำสั่งออกมาอีกครับ ปีนี้ก็หยุดอีก สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็ได้อีกครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ สิ่งที่จะตัดสินคือคำสั่งของแพทย์ครับ และพบกันใน อี พี ถัดไปนะครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม สวัสดีครับ